อ่าเห็นท่านผู้ชมหลายคนติดต่อทักกันเข้ามาเยอะว่า เอ็ม จี แซด เอส ส่ง ห้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาท จริงๆเหรอ ได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาเรียบร้อยนะครับผมอ่าพร้อมกับพวงมาลัย multifunction มีระบบสั่งการด้วยเสียงโคตรสุดโคตรซิ่งเป็นไงเจ๋งอยู่แล้ววัยรุ่น กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับผมวันนี้เจอกับเจ๋งอีกแล้วฮะวันนี้เจ๋งจะมารีวิวรถ เอ็ม จี ให้ท่านผู้ชมได้ดูนะฮะเห็น เอ็ม จี อ่าเห็นท่านผู้ชมหลายคนติดต่อทักกันเข้ามาเยอะว่า เอ็ม จี แซด เอส ส่ง ห้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาท จริงๆเหรอ จริงครับผมเจ๋งจัดให้มามาดูรอบคันกันกับคันนี้เป็น เอ็ม จี แซด เอส นะครับผมเออ แซด เอส นะครับเป็นตัวดีเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า รถปี หกสอง มาเดี๋ยวมาดูภายในรอบหน้าห้องเครื่องกันดีกว่า อ่า โคตรสวยโคตรกริบโคตรใหม่ผมบอกเลย นะฮะ แล้วดูครับผมเนียนๆครับผม ไม่มีโดนมาแน่นอนอ่ะดูดูดูรอยน็อตนะครับผม mark ยังอยู่นะ mark ยังอยู่ทุกตัวนะฮะดูน็อตครบทุกตัวแล้วก็เสียงเครื่องยนต์นิ่มมากนะฮะดูฝากระโปรงนะครับฝากระโปรงเดิมนะสติกเกอร์ยังมีอยู่เหมือนเดิมแล้วก็รอยตะเข็บน็อตไม่มีขยับแน่นอนเป็นรถปี หกสอง แล้วผมบอกเลยว่า เอ็ม จี นี่สมรรถภาพในการขับขี่มันก็โอเคนะฮะข้างในภายในดูหรูหรารวมโดยรวมดูได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาเรียบร้อยนะครับผมอ่าพร้อมไฟ daylight นะครับเอ๊ะทำไมผมผมพี่มันชี้ๆปะสงสัยกูจะเป็นโคนันปะ
ไม่พี่ เมื่อเช้าพี่ไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกมา
เออว่ะฟูวับเลยอ่าเดี๋ยวผมต้องจัดสักคันแล้วต้องจัดสักคันแล้วเดี๋ยวมาดูข้างในกันดีกว่าเบาะหนังสวยงามครับผมมีหน้าจอ Android มาให้เรียบร้อยอ่าพร้อมกับพวงมาลัย multifunction มีระบบสั่งการด้วยเสียง เขาทำมาดีจริงๆนะฮะผมอยากจะบอกแล้วเรามาดูข้างหลังห้องโดยสารกันกว้างขวางมากนะครับผมอ่า โดนมากครับผมบอกเลยสำหรับใครที่ชอบรถสไตล์แบบนี้แล้วก็ ราคาโดนๆอ่ารถครอบครัวแล้วดูเป็นไงโคตรใหม่ ผมบอกเลยกิบทุกอย่างครับผมยางอะไหล่ยังอยู่นะครับอุปกรณ์เดิมนะจากโรงงาน
ยางอะไรนี่มันเคยเอาลงมาแตะพื้นโลกยังอยู่พี่
ไม่เลยมันไม่เคยออกมาแตะพื้นโลกสักครั้งมันอาจจะแดงเพราะว่าโดนฝุ่นนิดนึง <laughs> อ่ะดูได้เลยถึงความใหม่รอย mark ยังอยู่ทุกอันนะครับผม มาเป็นตัว iSmart แล้วนะครับตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์ในรถกันดีกว่า อ่าไม่แค่สามแสนกว่าโอ้ยไม่ใช่แสนสามกว่ากูจะได้ขายไหมเนี่ย ขออภัยครับลูกค้าไม่หนึ่งแสนสามหมื่นแปดอ่าแปดพันห้าร้อยแปดสิบเอ็ดกิโลนะครับผมแล้วก็ หนังยังนี่ใจตึงๆนะครับผมอะไรเนี่ยโหแอร์เย็นฉ่ำเลยเดี๋ยวลองเปิดดูเป็นไงงานได้หมด
ลองใช้ระบบสั่งการเสียงดูหน่อยพี่
อ่าเดี๋ยวลองปิดนะลองปิดนะฮัลโหล เอ็ม จี วิทยุ
ฮะมีในส่วนของพลตำรวจเอกชัชวาล
เฮ้ย
เป็นไงโอเคครับสำหรับคันนี้นะครับผมก็มีระบบสั่งการด้วยเสียงมาให้เรียบร้อยแล้วก็ภายในโดยรวมผมคิดว่ามันมันผมดูโดยรวมมันหรูมากครับคันนี้แอร์แบ็กก็มีมาให้แล้วนะครับสองลูกเป็นไงครับเดี๋ยวเรามาฟังราคากันเลยดีกว่าครับผมกับราคาเงินสดคันนี้นะครับอยู่ที่
ฉัตรศรีเกษ
สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทแค่นั้นเองครับผมส สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ได้รถปี หกสอง เอ็ม จี ตัว แซด เอส ไอ Smart เป็นตัวดี ผมบอกว่าโคตรแจ่มโคตรเจ๋งเจ๋งจัดให้เลยอ่าแล้วสองอ่าห้าสองแสนเก้าหมื่นเก้าพันได้อะไรบ้าง ผมให้ฟรีจัดฟรีโอนฟรีพรบครับผม และดาวแค่ เจ็ด บาท เป็นไง เต็นท์มังกรมันสุดจริงอยู่แล้ว ผ่อนสบายสบาย ห้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาท แปดสิบสี่ งวดหรือ เจ็ด ปีนั่นเอง โคตรสุดโคตรซิ่ง เป็นไง เจ๋งอยู่แล้ววัยรุ่นอ่าสำหรับใครที่ติดตามอยู่นะครับ หรือชื่นชอบคันนี้ทักเข้ามาในเพจได้เลยอ่าปรึกษาพูดคุยกันก่อนได้ครับผม เป็นอาชีพอะไรทำอาชีพอะไรอยู่ อยากจะซื้อสดจัดไฟแนนซ์หรืออยากจะดูคันไหนเพิ่มเติม สอบถามกันเข้ามาก่อนครับผม มังกรดาว เจ็ด บาท อยากให้รีวิวรุ่นไหน อยากดูรุ่นไหน คอมเมนต์มาได้ครับ เดี๋ยวเจ๋งมาจัดให้แน่นอนครับสำหรับวันนี้กราบสวัสดีครับผม